สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่เราเปิดรับออเดอร์กันนะคะ ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานค่ะทุกคนอยากกินข้าวกล่องสิริเนาะอ้าวก็เลยเปิดรับออเดอร์ก่อนเข้างานนั่นเองค่ะ ปกติแล้วเนี่ยสิริจะเปิดรับออเดอร์แค่วันหยุดวันใจนะคะ ทุกคนค่ะแต่มาวันนี้สิริก็ต้องรับออเดอร์ตอนเช้าค่ะเพราะเพื่อนๆนี่ก็อยากกินนะคะ ทุกคนค่ะและวันหยุดวันใจรอบนี้สิริก็ไม่ได้เปิดรับเนาะเนื่องจากว่ามีธุระค่ะ ในส่วนของวันนี้สิริก็จะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีใจกันเลยนะคะ ก็จะมาเตรียมคงเตรียมข้าวเนาะล้างพงล้างผักค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบสิริก็ได้เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วค่ะออเดอร์รอบเช้าแบบนี้สิริรับไม่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่รับออเดอร์ช่วงเช้าเนาะและในวันนี้สิริก็รับแค่ห้ากล่องเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งจะมีเมนูเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเป็นเมนูห่อหมกทะเลทะใจนะคะ ทุกคนค่ะอันดับแรกเลยเราก็จะเอากุ้งมาลวกก่อนเนาะมีความรู้สึกว่ากุ้งที่ได้มารอบนี้กลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้างแรงนะทุกคนค่ะสิริก็ต้องลวกกุ้งก่อนค่ะ ทีนี้ยังไม่จบเรื่องเพื่อนนะคะ ทุกคนถึงจะมีเมนูเดียวก็พากันสั่งนะทุกคนค่ะก็ยอมใจมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงแล้วสิริเองก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยเด้อแล้วก็มีอีกหลายคนที่ผิดหวังนะคะทุกคนค่ะก็ต้องขออภัยมากๆเด้อเนื่องจากว่าช่วงเช้าเนี่ยรับได้แค่ห้ากล่องเท่านั้นเองค่ะ บางคนนี่ก็แอบแซวเราเด้ว่ารับสิบกล่องไม่ได้บ่ว่าสัน <laughs> โอ้ยทุกคนค่ะรับขนาดนั้นก็คงไม่ต้องมาทำงานกันแล้วเนาะอ่ะทีนี้ก็ตัดภาพมาดูห่อหมกทะเลของเราขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะคะทุกคนค่ะ ในส่วนของวิธีการทำและวิธีการปรุงสิริก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะก็ประมาณนั้นกันเลยค่ะทำแบบเดียวกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำไข่ข้นสิริก็จะมาเช็คข้าวกันก่อนค่ะ โอเค ข้าวสุกได้สวยนะคะ ทุกคนค่ะสิริก็จะตักเตรียมใส่กล่องไว้เลยค่ะ เพราะว่าเมนูของเราวันนี้เพื่อนๆเขาก็จะทานตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะสิริก็เลยต้องราดไปเลยค่ะ มาทีนี้ก็มาเริ่มต้นที่หม้อแรกกันเลยหม้อแรกก็จะเป็นห่อหมกทะเลทะใจของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่สิริได้ลงคลิปทำห่อหมกทะเลไปเนาะเสียงตอบรับก็คือดีมากคอมเมนต์แบบตอบไม่ทันกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะแชทหรือคอมเมนต์นะคะ ที่ไม่ได้ตอบก็อย่าว่ากันเด้อตอบไม่ทันจริง ๆ ค่ะแชทไหนเม้นไหนตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อนี่ทุกคนห่อหมกทะเลของเราก็จะทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบไข่ข้นไข่ข้นนะคะ ทุกคนไม่ต้องปิดฝาเด้อล่อมไข่ไปมาให้เซตตัวประมาณนึงก็เทลงกล่องได้เลยค่ะ อันเนี้ยสิริชอบแบบแห้งๆสักนิดนึงนะคะทุกคนค่ะและลูกค้าของสิริก็โอเคประมาณนี้ค่ะ นี่เลยเนาะทุกคนหลังจากที่เราอบไว้แล้วเราก็จะไปทำอีกเตากันต่อเลยค่ะห่อหมกทะเลทะใจของเราวันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่กล่องนะคะ ทุกคนค่ะและอีกกล่องนึงเนี่ยก็จะเป็นกระเพราปลาหมึกนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนปิดฝาอบไว้สักแป๊บนึงย้ำว่าใช้ไฟอ่อนนะคะ ทุกคนค่ะหน้าตาเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยเด้อหลังจากที่ห่อหมกของเราได้ที่แล้วก็จะมาจัดใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ เมนูเนี้ยเหมือนจะยากแต่ไม่ยากนะทุกคนทำง่ายมาก ปกติส่วนใหญ่แล้วเมนูห่อหมกเขาก็จะใช้ใบตองนะทุกคนขาแต่ว่าสิริเนี่ยใช้กระทะเนี่ยง่ายมากเด้อแต่ถ้าใครสะดวกใช้ใบตองก็จะได้ texture คนละแบบกันนะทุกคนจะมีความหอมของใบตองเนาะเวลาที่เรานึ่งหรือย่างเนี่ยก็จะหอมมากๆเลยค่ะเนี่ยสำหรับสองกระทะนี้ก็จะเป็นห่อหมกปลาหมึกนะคะ ทุกคนค่ะหมึกที่สิริเอามาใช้ก็จะเป็นหมึกกล้วยนะคะ ทุกคนค่ะไม่ว่าจะใช้ผัดกะเพราหรือทำห่อหมกเนี่ยจะใช้หมึกกล้วยหมดเลยค่ะออเดอร์ของเราวันนี้ก็ชิลๆนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องจากว่ามีแค่ห้ากล่องเท่านั้นเองเนาะในส่วนของคุณสาเนี่ยก็ออกกะมาค่ะสิริเนี่ยก็ไม่ได้ให้นางมาช่วยอะไรนะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะเพราะว่านางเลิกงานมาตีห้าเนี่ยสิริทำได้ครึ่งทางแล้วเนาะแต่นางเองก็เดินเข้ามาถามแหละทุกคนว่ามีอะไรให้ช่วยไหมสิริก็เลยบอกว่าไปอาบน้ำเถอะคือแบบจะเสร็จแล้วเนาะอะไรประมาณนี้ต่อมากระทะสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือผัดกระเพราปลาหมึกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยก็จะทำง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะผัดหมึกให้สะดุ้งแป๊บนึงหลังจากนั้นก็จะใส่ซอสกะเพราลงไปเลยค่ะสำหรับซอสกะเพราเนี่ยหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะมากนะทุกคนค่ะว่าใช้ผัดนั่นผัดนี่ได้ไหมสำหรับสิริเนี่ยใช้ทำข้าวผัดใช้ทำผัดผักนะคะ ทุกคนได้หมดเลย แล้วรสชาติที่ผัดออกมาเนี่ยก็ลงตัวนะคะ ทุกคนค่ะแต่ข้าวผัดเนี่ยสิริแนะนำให้ใส่พริกไทยป่นด้วยเด้อมันจะเพิ่มความหอม ต่อมากล่องสุดท้ายสุดใจของเราก็คือข้าวของสิริเองค่ะ ทุกคนทำข้าวของลูกค้าจนลืมทำของตัวเองเนาะก็เลยทำเมนูที่เหลือในตู้เย็นนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นกะเพราหมูชิ้นบวกกุ้งนั่นเองค่ะ ส่วนในจานนั้นก็จะแบ่งราดข้าวให้คุณสามีทานตอนเช้านะคะทุกคนค่ะไปค่ะหลังจากที่ออเดอร์ของเราเรียบร้อยดีแล้วสิริก็จะแพ็คใส่ถุงค่ะ เตรียมอาบน้ำแต่งตัวไปส่งข้าวกันจ้านี่วันนี้แม่ค้าก็พร้อมมากๆนะคะ เนื่องจากว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่กันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะไปทำงานกันจ้าวันนี้แล้วก็ไปพร้อมออเดอร์ห้ากล่องห้าใจของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนเด้อ